สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ M D Soft ก็จะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลลูกค้าใน Template Customer นะคะ โดยข้อมูลส่วนนี้นะคะก็จะนำไป Import เข้าระบบ MDRental ค่ะ โดยระบบ MDRental นะคะ หรือระบบบริหารจัดการพื้นที่เช่านะคะ หรือระบบบริหารจัดการตลาดนัดนะคะ ก็จะเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือช่วยบริหารงานสำหรับธุรกิจให้เช่านะคะ เมื่อลูกค้านะคะมีการตกลงที่จะใช้บริการในส่วนของโปรแกรม MDRental นะคะ ทาง M D Soft ก็จะมีบริการขึ้นระบบให้กับลูกค้านะคะ โดยทางเราก็จะมีการส่งแบบฟอร์มเพื่อที่จะขอข้อมูลนะคะ แล้วก็จะมีการส่งตัวเทมเพลตเพื่อที่จะให้ลูกค้ากรอกข้อมูลเข้ามานั่นเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูล ในเทมเพลตข้อมูลลูกค้านะคะ เพื่อที่จะให้มีความถูกต้องนะคะ แล้วก็แม่นยำ เพื่อที่ทาง M D Soft นะคะ จะได้นำข้อมูลส่วนนี้ไป Import นะคะ แล้วข้อมูลก็จะมีความถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ Template Customer กันเลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของ Template Customer นะคะ โดย ลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ ที่เป็นบริษัทนะคะ หรือว่าลูกค้าที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะ หรือลูกค้าที่เป็นบริษัทที่มีสาขาแยกย่อยออกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำข้อมูลของลูกค้าแต่ละส่วนกันเลยนะคะว่า ลูกค้าประเภทไหนเราจะต้องกรอกข้อมูลประมาณไหนค่ะ ในส่วนแรกนะคะที่เป็นลูกค้าบริษัทนะคะ ในส่วนแรกนะคะเราก็ต้องมาดูเทมเพลตของเราก่อนเลยนะคะว่าเราจะต้องมีการกรอกข้อมูลอะไรนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ ถัดมาค่ะก็คือเป็นรูปแบบบริษัทนะคะ ชื่อบริษัท สาขานะคะ ประเภทที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ แล้วก็ที่อยู่อื่นๆนะคะ จนไปถึงข้อมูลอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เว็บไซต์ ชื่อ Facebook ไลน์ ไอ ดี หรือว่าจะเป็นในส่วนของอีเมลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกค้าประเภทแรกก่อนเลยค่ะ ก็คือลูกค้าที่เป็นบริษัทนะคะ ที่เป็นสำนักงานใหญ่ ถ้าลูกค้าที่เป็นบริษัทนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มชื่อบริษัทนะคะ ในช่องชื่อบริษัทได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีสาขานะคะ ช่องนี้เราก็เว้นว่างไว้ได้เลย ในส่วนของประเภทที่อยู่นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะให้เป็นประเภทที่อยู่ในการติดต่อ หรือว่าจะเป็นประเภทที่อยู่ในการออกใบแจ้งหนี้นะคะ หรือจะเป็นประเภทที่อยู่อื่นๆ ถ้าเกิดไม่มีเราก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะก็คือตัว Tag ไอ ดี นะคะ เราก็กรอกข้อมูล Tag ไอ ดี เข้าไปนะคะ จากนั้นก็จะเป็นที่อยู่ค่ะ ในส่วนของที่อยู่นะคะ จังหวัดอำเภอตำบลนะคะ ตรงนี้เราก็จะกรอกแยกตัวคอลัมน์กันนะคะ รวมไปถึงรหัสไปรษณีย์ ในส่วนของเบอร์โทร เบอร์แฟกซ์นะคะ ถ้ามีเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะคะ ถ้ามีเราก็สามารถกรอกข้อมูลเข้าไปได้เลย ถัดมานะคะเป็นลูกค้าที่อยู่ในนามบริษัทนะคะ ที่มีสาขานะคะ ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือในส่วนของสาขาที่ค่ะ หากลูกค้าที่เป็นบริษัทนะคะ มีสาขานะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เลขที่สาขาเข้าไปได้เลยนะคะ หรือจะใส่เป็นชื่อสาขาเข้าไปเลยก็ได้ ถัดมาค่ะ ก็คือจะเป็นในส่วนของลูกค้าที่เป็นบุคคลนะคะ ลูกค้าที่เป็นบุคคลก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนแรกที่เราจะกรอกข้อมูลนะคะ ก็คือจะกรอกชื่อนามสกุลนะคะ ถัดมารูปแบบของบริษัทนะคะ เราต้องใส่เป็นตัว N นะคะ ที่หมายถึง no นั่นเอง ถัดมานะคะ ในส่วนของชื่อบริษัทนะคะ ตรงนี้เราก็เว้นว่างไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็สาขา ประเภทที่อยู่นะคะ ถ้ามีเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปค่ะ ถัดมาก็เป็นตัว Tax ไอ ดี นะคะ หรือหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเอง แล้วก็เป็นในส่วนของที่อยู่แล้วก็ข้อมูลอื่นๆค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของ row ที่สี่กับ row ที่ห้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อของ partner นะคะ หรือรายชื่อผู้ติดต่อที่อยู่ในบริษัทนั้นๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในลักษณะของข้อมูลนี้นะคะว่าเมื่อเรามีการกรอกข้อมูลแล้วก็ Import ข้อมูลเข้าไปในระบบแล้วนะคะ ข้อมูลจะอยู่ในลักษณะไหน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของผู้ติดต่อหรือข้อมูล partner นะคะ หากลูกค้ารายนั้นนะคะที่เป็นบริษัทมีข้อมูลของผู้ติดต่อนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลในลักษณะนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นการกรอกชื่อนามสกุลนะคะ ถัดมาก็รูปแบบของบริษัทนะคะ คนแรกเราก็ใส่เป็นตัว Y นะคะ ที่เป็น yes ถ้าเกิดมีหนึ่งคนนะคะ เราก็ใส่ yes ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ คนที่สองเราก็ใส่ no นะคะ หรือ n ถัดมาค่ะก็คือชื่อบริษัทนะคะ เราก็กรอกชื่อบริษัทนะคะที่ partner สองคนนี้นะคะเป็นพนักงานอยู่ภายใต้บริษัทนี้นะคะ เราก็กรอกข้อมูลเข้าไปได้เลย ถ้ามีสาขานะคะก็ใส่สาขาแต่ว่าถ้าไม่มีนะคะตรงนี้ก็สามารถเว้นว่างไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ประเภทที่อยู่ ถัดมาค่ะก็เป็นในส่วนของ Tag ไอ ดี นะคะแล้วก็ที่อยู่อื่นๆเลยค่ะตรงนี้เราก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลเข้าไปได้ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เราก็บันทึกเป็นไฟล์ Excel นะคะเราก็สามารถที่จะส่งข้อมูลให้กับทางทีมได้เลยนะคะแล้วก็ทางทีมก็จะนำข้อมูลส่วนนี้ไป Import เข้าตัวระบบ MDRental เลยค่ะ